สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Blender วันนี้ผมจะมาทำติวเกี่ยวกับการทำผ้าม่านนะครับ เพื่อไว้ทำ asset ในการเอาไปประกอบฉากนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการสร้างตัวผ้าม่านขึ้นมานะครับ สเกลมาในแนวแกน X กด Ctrl A ครับ แล้วก็สเกล จากนั้นก็เลื่อนขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ นี้ก็ผมจะทำตัวห้องนะครับ สเกล S สเกลมาในแกน Y นะ S X S Z นะครับ เกลเป็น Z แกน Z เล็กน้อย S Z ใหม่มานี้นะครับ S X Ctrl A เกลนะครับ แล้วก็เข้าไปลบเฟซมันทิ้งนะครับ เราจะทำเป็นผนังห้องนะครับ จากนั้นก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ Flip Normal นะครับ เพราะว่าด้านฝั่งนี้มันจะเป็น Normal ที่เป็นสีแดงนะครับ ดังนั้นเราต้องคลิก flip กลับ ไปที่ normal แล้วก็ flip นะครับ ลองเช็คเฟซดูนะครับ เห็นได้ว่า เฟสถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็ กดแท็บเลือก เพื่อที่จะสร้าง เส้นลูปนะครับ ให้กับตัว ตัวผ้าม่านนี้นะครับ กด Ctrl R ครับ เพื่อสร้างเส้น กด Ctrl R อีกครั้งนะครับ เพื่อสร้างเส้น ที่เป็นแนว นอนนะครับ แล้วพยายามทำให้มัน เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตัวเฟสนี่นะครับ พยายามทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัส ก็อาจจะเอาประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะ เลือก เส้นข้างบนนี้นะครับ เพื่อสร้าง กรุ๊ปขึ้นมานะครับ ไปที่ Vertex Group จากนั้นก็ เพิ่มกรุ๊ปเข้ามาแล้วก็ Assign นะครับ เอาไว้ทำเป็น pin group นะครับ จากนั้นกดแท็บออกไป ไปที่ เมนู ฟิสิกส์แล้วก็เลือกโค้ดนะครับ จากนั้นเราลองกด Space Bar ดูครับ เห็นได้ว่ามันร่วงนะครับ งั้นเราไปที่เมนู Shape นะครับ แล้วก็เลือก กรุ๊ปครับ จากนั้นลองกด Space Bar ดู อีกครั้งนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็เลือกตรงแผ่น ฝาผนังนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่แท็บฟิสิกส์แล้วก็เลือก Collision นะครับ เลื่อนลงมาตรง Soft Body and Clothes นะครับ ตรง Thickness ให้ปรับค่าเป็น จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้คือระยะห่างระหว่างตัวแผ่นพื้นกับ ตัวผ้าม่านนะครับ ลองกด Space Bar ดู โอเคครับ แต่รู้สึกว่าตัวผ้าม่านเรา จะมีระยะ ยาวไปนิดนึงนะครับ ดังนั้น ก็อาจจะสเกลเข้าอีกนิดนึงนะครับ เอส เอ็กซ์ กด Ctrl A ครับ แล้วก็สเกล ลองกด Space Bar ดูอีกครั้งผมอาจจะเอาสเกลเข้าไปอีกนิดนึง Ctrl A Scale โอเคครับ ผมจะเอาประมาณนี้ ทีนี้ ผมจะทำให้มันย่นเข้ามานะครับ ดังนั้น เราก็ไปที่แท็บ Shape Key นะครับ คลิกบวก Shape Key สองครั้ง จากนั้นให้กดแท็บเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เลือก ตรงเส้นฝั่งฝั่งด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Mesh Snap แล้วก็เลือก Cursor to Selected นะครับ กดแท็บออกมาเดี๋ยวครับ กดแท็บเข้าไปใหม่อีกครั้ง จากนั้นกดเลือกแผ่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการสเกลเข้าไปในแนวแกน Y นะครับ S Y คล้ายๆมันย่นเข้าไปครับ ก็จะเอาประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็กดแท็บออกมา ทีนี้เราก็จะใส่ตัว keyframe ให้กับตัวผ้านะครับ โดยในเฟรมแรกนะครับ ให้เราใส่ keyframe ไปที่ตรงค่าตรงนี้นะครับ ค่า value ตัวนี้แล้วก็ติ๊กให้มันสร้าง keyframe สร้าง keyframe ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เฟรมสิบเก้า แล้วก็ติ๊กสร้าง ใส่ keyframe อีกครั้งนะครับ จากนั้น เลื่อนไปที่เฟรม สามสิบ สามสิบกว่าเฟรมครับ หรือ สี่สิบ ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ประมาณ สามสิบหก แล้วกัน จากนั้นก็ เลื่อนตรงค่า value นี้นะครับ เลื่อนขึ้นมาให้มัน ไปที่ หนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง แล้วก็ ติ๊กใส่ keyframe อีกครั้งนะครับ ทีนี้เราลอง มาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ลองกด Space Bar ดูครับ เห็นได้ว่าตัว ผ้าม่านเรา มันขยับเข้ามาแล้วนะครับ แต่ มันค่อนข้างจะ ยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเรา ให้เราไป ตรงแท็บ Modify แล้วก็เพิ่ม Subdivide Subdivision Surface นี่ครับ แล้วก็เลื่อนให้มันอยู่ ข้างบนโค้ดนะครับ จากนั้นลองกด Space Bar ดูอีกครั้ง ตัวนี้มันอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่จะเห็นว่าผ้าเรา มีความ เป็นผ้ามากขึ้นนะครับ ตอนนี้ ทีนี้เราลองมาปรับค่า ของผ้านะครับ ให้มันคำนวณ quality step นี้ให้มัน คำนวณ ให้ถูกต้องมากขึ้นนะครับ ก็ใส่ ค่าประมาณ แปด แล้วก็ ติ๊กตรง ค่า collision นะครับ ให้ผ้ามัน collision ตัวมันเอง ปรับ self collision นะครับ จากนั้น ใส่ค่า quality ตรงนี้ ให้เป็น สี่ นะครับ เอาประมาณนี้ จากนั้นลองกด space bar อีกครั้งครับ มันจะ กระตุกหรือว่าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าการคำนวณมันจะ ทำได้แม่นยำขึ้น หรือเราเราอาจจะ เบรกก็ได้นะครับ มันจะได้เร็วขึ้น แต่เรากำหนด เฟรม ไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ จากนั้น ให้ไปที่เมนู Cat นะครับ แล้วก็ กำหนด จำนวนเฟรมในการ bake นะครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ลองกด bake ดูนะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะช้าอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าการคำนวณมันค่อนข้าง จะ ทำนาน ยิ่งเรา ใส่ สร้างจำนวนเฟสเยอะๆนะครับ จำนวนเฟสของผ้าเยอะๆ มันก็ยิ่งจะช้า แต่มันก็จะได้ความสมจริง การยับย่น การยับ ของผ้ามันจะสมจริง สมจริงมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะรอ นิดนึงครับ ซึ่งผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมนะครับ ในความเร็วในการเบรกนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ ความแรงของเครื่องด้วยนะครับ ยิ่งมีแรมเยอะๆนะครับ ซี พี ยู แรงๆ ก็จะทำให้ในการเบรก มันเร็วขึ้นนะครับ และการตั้งค่าของผ้าด้วยนะครับ ถ้าเราตั้ง ค่าสูงๆ ตัวคุณภาพสเต็ปมันเยอะๆนะครับ การคำนวณมันก็จะยิ่ง ช้ามากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับ มันก็ ก็จะ ทำให้ ครั้งต่อไปมันก็ไม่ช้าแล้วนะครับ โอเคครับ เราลองมากด Space Bar ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ผ้าม่านแล้วนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับในการทำผ้าม่าน ถ้าเราเห็นว่ามัน ยัง ยับเข้าไม่ มากพอนะครับ เราก็อาจจะ ไปปรับตรง ใส่ค่า modify ที่เป็นซับ นี้เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะเป็นสองนะครับ แต่ ตัว การคำนวณ ผ้ามันก็จะยิ่งจะ ช้ามากขึ้นนะครับ ในนี้เราต้อง อไป เบรกใหม่นะครับ ลองกดเบรกอีกครั้งนะครับ คราวนี้ช้ามากเลยนะครับ ดังนั้นผมจะ ยกเลิกการเบรกไปก่อนนะครับ ก็จะปรับ ค่าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เบรกเบรกใหม่ ในการเบรก ผ้านี้นะครับ คือขั้นตอนที่ต้องรอนานหน่อยนะครับ เกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับ ไม่ว่าทำอะไร ในการ ทำนะครับ สิ่งที่น่าเบื่อที่สุดคือการเบรกนี่แหละครับ เพราะว่ามัน ก็จะค่อนข้างช้านะครับ ถ้าเรา ตั้ง ค่าให้มันมีคุณภาพสูงๆนะครับ ความช้าก็จะบังเกิดขึ้น ยิ่งเครื่องเราแรมน้อยๆนะครับ รอนาน เป็นชั่วโมงเลยก็มีนะครับ แต่ถ้าเราหลังจากที่เราทำการเบรกเสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างมันก็จะรวดเร็ว โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ โอเคครับ สำหรับผมก็จะ พอใจประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้มันสมจริงกว่านี้ก็ต้องไป ใส่ ค่า Subdivision Surface ให้มันเยอะๆกว่านี้นะครับ จากนั้นก็กดคลิกขวาใส่ Shade Smooth นะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการทำ Asset นะครับ หลังจากเราได้รูปแบบแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ Apply ตัว Keyframe นี้นะครับ ด้วยการ คลิกตรง ปุ่ม Keyframe ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ delete Shape Key ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ ทำการ Apply Code ใน Modify ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Asset ตัว ผ้าม่านแล้วนะครับ เราก็ จากนั้นเราก็สามารถนำไปประกอบ เข้ากับตัวฉากในห้อง ของเราได้แล้วนะครับ การกดชิป ดีครับ อันนี้เราก็ เพิ่มจำนวนของ ผ้าม่านของเราได้ ง่ายๆเลยนะครับ ยังไงครับในการทำผ้าม่าน ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ จะลองสนใจเอาไปทำก็ สามารถเอา นำไปสร้างสรรค์ผลงานได้นะครับ เราอาจจะ ปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ หลังหลังจากที่เรา apply เสร็จแล้ว เท่านี้เราก็สามารถ นำ เป็น Asset เข้าไปประกอบฉากได้เรียบร้อยนะครับ จบขั้นตอนในการทำผ้าม่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคำว่า สวัสดีครับ